ค่ะสำหรับตัวนี้นะคะจะเป็นรุ่นใหญ่นะคะไซส์ใหญ่นะมาเป็นสายสะพายบ่าได้อย่างเดียวนะคะ ตัวนี้เขาก็จะเป็นสีดำล้วนนะคะ ด้านในเขาก็จะเป็นสีแดง นี่นะคะ เป็นหนังแดงนะคะอุ้ยนี่นะคะ หนังแดงโล่งๆเลยนะคะ ด้านใน แล้วก็มีช่องซิปตรงกลางนะคะ เดี๋ยวนุ่นให้ดู ช่องซิปตรงกลางก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็มีช่องเล็กฝั่งนี้ให้ช่องหนึ่งนี่นะคะ ส่วนขนาดของใบใหญ่ เดี๋ยวนุ่นวัดให้นะ ใบใหญ่นุ่นวัดที่ปากกระเป๋านะคะ ปากกระเป๋าใบนี้ประมาณ 16 นิ้วนะคะ โดยประมาณนะ 16 นิ้ว แล้วก็ความสูงของเขาสักครู่นะคะ ความสูงของเขาประมาณ 11 นิ้วนะคะ โดยประมาณนะ 11 นิ้วนะคะ แล้วก็ความกว้างของฐานกระเป๋า ฐานกระเป๋าเขาประมาณ 5 นิ้วนะคะ ก็ใครสนใจใบนี้สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ เขาก็จะเป็นกระเป๋าสะพายใบใหญ่ ๆ นะคะ ก็จุของได้เยอะนะคะสำหรับใครชอบทรงใหญ่นะ นี่นะคะ